สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะจะเป็นคลิปวิดีโอการต่อสู้นะครับ เชื่อมต่อเครื่องต่อเครื่องนะครับจับเจ้าเครื่องLegend Talispod นะครับผม บอกเลยว่าลุ้นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวผมเนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งปั้นมาเลยนะครับ สายก็ยังไม่บอกนะฮะเดี๋ยวสู้เสร็จก่อนแล้วจะบอกว่าเป็นสายอะไรนะตัวนี้เพิ่งปั้นมาใหม่พร้อม set skill เรียบร้อยนะฝั่งนั้นเป็นไงครับฝั่งนั้น ไม่ต้องหันมาโชว์ก็ได้ครับ แหมสร้างคือฝั่งนั้นพร้อมไหมฮะตัว
พร้อมครับพร้อมแล้วครับ
โอ้คือ full build แล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย ของรางวัลเหรอพอดีว่ามีคนรู้จักของน้องเขาเนี่ยตื้อที่จะซื้อ Legend ผมนะฮะก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นธาตุมืดนะครับเป็นแวมไพร์ นะตื้อที่จะซื้อผมมากนะถ้าเกิดว่าเอางี้ละกัน ถ้าเกิดว่า น้องสามารถชนะผมได้เนี่ย ผมก็จะขายตัวนี้ให้นะ ชะตาขึ้นอยู่กับน้องทีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ก็อดนะครับผม
อ้าว ชอบเลยเงี้ย <laughs>
อันนี้ก็
เสร็จ
อยู่ที่ความสามารถเขาแล้วนะครับ ถ้าชนะนี่ขายนะ
<laughs>
แต่ถ้าแพ้ก็ไม่ขายนะ จบแค่นั้นเอง โอเคนะฮะ โอเคสู้เลย เพราะฉะนั้นก็เข้ารูปดาบนะครับ แล้วก็รีบอลให้เกรดเต็ม ไม่เต็มนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม
รีบอลให้เกรดเต็มนะครับ เอาไม่เต็ม เอ๊ยยังไงเนี่ย
รีบอลยากกว่าใหญ่ <laughs>
ไม่แม่นเลยฮะรู้สึกจะไม่แม่น นี่เต็มแล้วนะครับ
โอ้พี่เต็มไวจังอะ
รีบอลให้เกรดเต็มนะครับผม การสู้ก็ง่ายๆครับผม รีบอลเข้ารูปดาบ รีบอล
อ่าเต็มแล้ว
รีบอลให้เกรดเต็มนะ แล้วก็เลือกท่าที่เราจะโจมตีนะครับผม 3 ท่า แล้วก็เชื่อม connect นะ เดี๋ยวผมขอเซตท่านิดนึงนะครับ ต้องอันนี้ก่อน นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ
เชิญครับรอแป๊บนึงนะฮะ
ก็ connect นะครับ เรา เวลาต่อสู้กับคนอื่นเนี่ย เราจะเห็นแค่ตัวเรานะ ส่วนคู่ต่อสู้เราจะไม่เห็นนะครับสำหรับเจ้าเครื่องเล็กจะเห็นเป็นรูปเงาดำๆนะครับผม เพราะว่าเวลาเราไม่เห็นเนี่ย เราก็จะไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นตัวอะไร
โอเคฮะมาพร้อมแล้ว
นะครับ เวลาเชื่อมก็นี่ครับต้องเอียงข้างอย่างนี้ครับ ตัว connect มันจะอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับแบบนี้นะ เราก็เชื่อมอย่างนี้ครับ ดูให้พี่ทีครับ ดูให้ดี
อ่ะ ที่ตรงนี้ที่ตรงนี้
เข้ารูไหม เข้ารูแล้วครับ แล้วก็กดนะครับ กดเลย แล้วก็โอเคอย่างนี้ครับ แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะไฟกันแบบ real time นะครับผม สู้กันแบบ real time นะฮะ
โอ้โหแม็กไฟด้วยโอ้โหเข้าทางเลยอะ
เรื่องของ map เนี่ยเขาจะ random มานะครับผมว่าจะได้ map สภาพอากาศแบบไหนนะฮะ นี่ครับผม ใส่ไปก่อนเลยครับหนึ่งท่า เคาน์เตอร์ โอ้โห
<laughs> บอดเอง
ผมสา debuff เขาฮะ โดนเคาน์เตอร์เลยครับ เรียบร้อย
บอดแน่นอน นี
อ้าว
่
ฮิวโอ้โห
ไม่ฮิว
ฮิว ฮิว
โอ้เปลี่ยนฟิล
ผมเปลี่ยนสภาพแวดล้อมครับเปลี่ยน field ครับเป็นธาตุมืดนะครับผมเป็นในโครมนะครับผม อุ้ยยิงเวทมาแล้วครับดูแล้วท่าทางเวทจะแรงนะตัวนี้ยังไงฮะ
อืมไม่แรงเท่าไหร่
อุ้ยจัดว่าแรงอยู่จัดว่าแรงอยู่นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับท่าที่ผมใช้นะครับผมมันไม่ใช่ท่าตาบอดนะแต่เป็นท่า debuff นะครับผม debuff ครับก็คือลดสถานะนะครับของศัตรู โอเคครับเรียบร้อยครับ
อ่า
มันจะเป็นรอบๆไปนะครับผม1รอบเซตเลือก3ท่าแล้วก็เชื่อมนะครับอย่างนี้นะครับอันนี้รอบที่2นะฮะก็เชื่อมนะครับจับให้ทีนะครับพอดีว่าดูที่กล้อง
สงสัยนายจะเป็น อืมอ่า
กดครับเชื่อมแล้วก็กดนะครับ
โอเคฮะ
ขึ้นโอเคไหมโอเคครับเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาสู้กันแบบ โอเคครับ สภาพแวดล้อมยังเป็นมืดอยู่นะโอ้โหลุ้นนะฮะไม่ต้องไปกดอะไรนะครับดูไว้เฉยเลย ปล่อยไว้ก่อนครับ1ดอก ยังไงฮะโอ้โหเคาน์เตอร์อีกแล้ว โอ้โห รู้อันนี้รู้เลยนะฮะว่าเป็นธาตุลมนะฮะเคาน์เตอร์เก่งขนาดนี้โอ้โหแรงอยู่นะครับผมโดนเคาน์เตอร์แรงเนี่ยธาตุเคาน์เตอร์แรงแต่ผมฮิวฮิวเต็มฮะ ฮิวเต็มหลอดนะครับ ผมก็
สงสัยตอนนี้ใครท่าหมดก่อนแพ้แน่ โอ้โห
อ้าวต่างโอ้โหฮิวฮะฮิว
ต่างคนต่างฮิวใช่
ต่างคนต่างคิวนะครับเต็มฮะยังเต็มอยู่นะครับผม เดี๋ยวถึงเวลาแล้วนะฮะเราต้องดูนะว่าเราจะทำไง ตานี้ตึงมือเลยครับนี่แหละครับเวลาเราเจอสายเคาน์เตอร์นะฮะถ้าเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะมีความพิเศษนะครับตรงที่ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ เคาน์เตอร์ท่าโจมตีเวทมนต์ได้เคาน์เตอร์ debuff ได้เคาน์เตอร์ตาบอดได้นะครับผม นั่นคือความสามารถของค่าเคาน์เตอร์เขานะครับ โอเค ใช่เล่นเลยนะครับอย่างนี้ใช่เล่นเลยนะครับ โอเคราวที่3ครับรอบ3นะครับ connect จะสู้กันจนกว่าท่าจะหมดนะครับถ้าไม่มีคนแพ้ก็จะนับที่เลือดนะครับ
เอายังพี่อ่าหนึ่งสองสามโอเคฮะ
กดให้กดเครื่องเดียวก็ได้ครับ
อ่า
โอเค connect แล้ว ดุเลยฮะรอบนี้มาตึงมือนะครับ
โอ้โหฟิวท่ามืดอีกแล้ว
ตัวปั้น ถ้าไม่คือถ้าพี่เปลี่ยน field แล้วเนี่ย
อืม
field ก็จะเป็นธาตุนั้นอยู่นะ
อ๋อ
เราต้องเปลี่ยนเองนะ อุ้ยนี่ยิงเวทมาครับผมเคาน์เตอร์ฮะ ผมเคาน์เตอร์ครับ
อืม
อุ้ยแรงอยู่นะ
เจ็บเจ็บเลยอย่างเงี้ย
เจอยิงเวทสวนครับ ฝั่งนั้นทำไง เวทกลับมาวัดที่ค่าพลังเวทนะครับ เลือดผม 5,700 ครับ อุ้ย 4,900 อุ้ยลด900นี่จัดว่าแรงนะแต่ผมแรงกว่าครับ
โอ้โหเกือบหมดหลอด
เวทอีกรอบครับเวทอีกรอบ เคาน์เตอร์โอ้โหตายจริงๆปวดหัวเคาน์เตอร์จริงๆฮะนี่แหละครับ
อืม
อุ้ยอุ้ยสูสีครับสูสี
ไม่ได้ ลูกพ่อจะชนะไม่ได้นะ
สูสีครับสูสี
<laughs> ชนะไม่ได้นะ
อ้าวก็ว่าชนะไม่ได้นะครับ
อย่าชนะ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับชะตาขึ้นอยู่กับเครื่องสีน้ำเงินนะฮะจะขายไม่ขายอยู่ที่สีน้ำเงินนะครับผม
<laughs> เอาแล้ว
นะครับ
ไม่ชนะดีกว่าผมเปลี่ยนใจแล้ว
อ้าวอ้าวยังไงครับยังไง
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมันชอบมาอวดผม ผมมันไส้
นะครับ ผมก็มีไม้เด็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับยังฮะยัง
ใช่ฮะรอบท้ายแล้วเพราะว่า ถ้าผมเหลืออีก4ท่าเอง
อ๋อแสดงว่าวัด
วัดกันแล้วว่าใครหมดก่อนใครวัดที่เลือดใช่ไหมพี่
ใช่ครับถ้าสุดท้ายจะวัดที่เลือดนะ โอเค ของผมเรียบร้อยแล้วครับทางนั้นเรียบร้อยหรือยัง
อ่ะขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง
สู้ๆนะลูกพ่อ ลุ้นครับลุ้นจริงๆครับอันนี้เป็นตัวบิ้วใหม่นะครับผม
ให้เขาชนะนะลูก
<laughs> โอเคเชื่อมนะครับเชื่อมจะเป็นการไขว้อย่างนี้นะฮะ
โอเคฮะ
เห็นไหมครับเท่ครับเท่ ลุ้นมากครับการต่อสู้กดเลยครับกดให้ผมที
ขึ้นยังครับ
เรียบร้อยครับโอเค
โอเค
round 4นะครับ round 4ลุ้นจริงๆฮะ ยังเป็นสภาพแวดล้อมธาตุมืดอยู่นะฮะ ต่างคนต่างเคาน์เตอร์เอาฮิวโอ้โห 3,000 นะครับนี่จะฮิวสู้เหรอครับตอนจบผมก็ฮิวนะครับ 4,000 นะฮะ ปล่อยมานะครับผมก็สวนนะครับสวนนะฮะ อุ้ยอุ้ย 3,400 ครับ
ไม่ได้เลือดผมต้องเยอะกว่า
ผมปล่อยเวทกลับไปครับทางนั้นทำอะไร โอ้โหฮิว 3,600เอาเสร็จดีครับอย่างเงี้ยยืนเฉยๆให้ผมยิงเวท
ว้ายหมดหลอดอดได้ครับ
โอ้ โห critical ครับ
อดได้นะฮะ
อด <laughs> เอาคุยกันเองนะครับอันนี้เคลียร์กันเองนะโชว์ให้กล้องดูนิดนึงครับ
อดนะครับเสียใจด้วยนะฮะ อันนี้ตั้งใจนะฮะอดได้ครับผมไม่ขาย
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะฮะผมไม่เกี่ยวนะครับโอ้โห
<laughs>
ช็อตสุดท้ายนี่แรงมากนะฮะผมจะบอกนะครับว่า ช็อตสุดท้ายอ่ะเหตุผลที่มันแรงนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือสภาพแวดล้อมผมได้เปรียบนะฮะเพราะว่าผมเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเป็นธาตุมืดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ buff ทั้งพลังโจมตีทั้งเกราะป้องกันของผมนะฮะให้มันแรงขึ้นนะครับไม่ว่าเอาง่ายๆคือทำทุกท่านะฮะ damage จะแรงขึ้นนะครับถ้าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนี่คือความสำคัญของสภาพแวดล้อมนะครับ นะครับส่วนช็อตสุดท้ายนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็น critical นะครับ
ติดขี้
แรงมากครับแรงมากครับ 3,000 นะฮะดอกเดียว 3,000 เลย นะครับ ส่วนท่าเนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตการต่อสู้เนี่ยเราจะเห็นว่าท่าเนี่ยมันมีชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะนั่นหมายความว่า ในเวลาเราไปฟาร์ม Legend เนี่ยไปฟาร์มคริสตัลเนี่ยเราเวลาไปกดสำรวจเนี่ยเราจะได้คริสตัลที่ มีท่าที่แตกต่างกันออกไปนะอันนี้ผมยังไม่ได้ทำสรุปลงคลิปให้นะครับผมอย่างเช่นท่าโจมตีเวทมนต์ถ้าเราเลื่อนดูเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปเทคนิคให้แล้วกันเนาะมันเอาเป็นว่ามันจะมีหลายท่าให้เราเลือกเซตดูนะครับผมฝั่งนั้นมีอะไรจะพูดไหมครับ
bye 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 อดครับ
เขาบอกว่า bye bye อดนะครับ
อดนะครับน้องโอ๊ต พี่ขอโทษด้วยนะฮะที่พี่ทำไม่ได้แต่ว่าพี่ก็สะใจแหละครับ
<laughs> ดูหน้าก็ด้วยแล้วผมไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> โอ้โหหน้าตา โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะอันนี้เป็น status นะครับผมที่ผมปั้นมานะฮะเป็น skeleton นะฮะ ตัวใหม่นะครับผม Full Build สายเวท Counter Heal นะครับผมนี่ฮะ skeleton นะครับนี่ฮะตัวผมโชว์ให้ดู
<laughs> อืม
ที่ผมที่ได้ไปรอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
ที่ผมให้ไปนะครับ นี่อันนี้ ดูนะฮะเลือด 5,700 ครับผม
เคาน์เตอร์แรงไหมพี่
เวทไม่แรงนะเอาจริงๆมันไม่แรงมากนะแต่ว่ามันได้ buff จากสเปนสภาพแวดล้อมไงอันนี้คือ
อ๋อ
พลังเวท740นะอันนี้ถือว่า
โอ้สายเวทนี่นะ
จัดว่าแรงอยู่ใช่สายเวทนะ
โอ้แรงพอๆกับมังกรเลยอะ
ใช่เคาน์เตอร์แต่ว่า skeleton นี่เลี้ยงยากนิดนึงนะครับผมธาตุมืดจะเลี้ยงยากทุกตัวนะ เคาน์เตอร์660นะฮะ
โอ้
กายภาพนี่กำลังฝึกนะฮะ260แต่ว่าไม่ฝึกแล้วเพราะว่ามันตันแล้วพี่ใส่ skill ครบแล้วแล้วก็ค่า heal 660นะถือว่าไม่เยอะนะค่า heal 660นี่ถือว่าน้อยนะ เคาน์เตอร์660ก็น้อยนะแต่เวทนี่ได้อยู่
เวทแรงเลยแหละ
700ถือว่าแรงนะครับ
เคาน์เตอร์ก็เอาเรื่องนะพี่โอ้โหเคาน์เตอร์ก็เจ็บเหมือนกันนะ660เนี่ย
ใช่ ใช่บางตัวนี่ เลือดไปนี่อันนี้เลยนะ เขาพลังเวทนี่900เลยนะบางตัวนะครับสายเวทหนักๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้การต่อสู้ของเครื่อง Legend Talispod นะครับเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายจบนะฮะสนุกครับผม